สวัสดีครับกลับมาพบกับ MaNekoHobby กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยเกือบสองเดือนนะฮะกับคลิป hobby ต่างๆนะครับพวก PlaModel หรือกันพากันดั้มต่างๆนะฮะกลับมาครั้งนี้ก็ขอเปิดกล่องของตัว RG นี่นะฮะ RG Black Three Star นะครับแซกสองนะฮะหรือจะเป็นไอ้สามดาวดำนั่นเองนะฮะโทนสีกล่องแบบนี้ก็แน่นอนนะฮะเป็นของงาน P-Bandai นะฮะตัวกล่องนะครับก็จะออกเป็นโทนสีดำๆเข้มๆนะฮะเป็นดำแบบดำเทาขาวอ่ะนะฮะตรงหน้าด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเห็นตัวตาของแซกสองนะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Black Three Star นะฮะโลโก้ RG ก็จะอยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็โลโก้ Bandai อยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะแค่ชื่อของมันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะก็เช่นเดียวกันครับชื่อของมันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคำเตือนต่างๆแล้วก็บาร์โค้ดนะฮะโอเคละก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูข้างในกันเลยนะฮะถุงที่หนึ่งถุงที่สองถุงที่สามถุงที่สี่ถุงที่ห้าถุงที่หกถุงที่เจ็ดแล้วก็คู่มือครับเรามาดูที่คู่มือกันก่อนนะครับคู่มือเนี่ยก็จะเป็นภาพปกสีนะฮะตัวแซกก็จะออกเป็นสีดำเงานิดนึงครับดูแล้วก็เท่มากนะไอตาเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะฮะนี่ครับแผงรันเนอร์นะฮะก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณสิบสี่แผงนะฮะแล้วก็สติกเกอร์นะครับโอเคตัวแซกอันนี้ก็น่าจะเป็นงานย้อมตั้งแต่แซกเขียวแซกแดงของท่านชาอะไรแบบนี้นะฮะเนี่ยครับประกอบขาเอวหัวไหล่นะครับไอประกอบแซกกับผมอะไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะอันนี้ขอพูดก่อนเลยว่าไอตรงเนี้ยนะครับไอตรงที่ว่ามันคล้ายๆเป็นท่อพลังงานของตัวแซกแล้วก็ใส่คล้ายๆลูกปัดอะเนี่ยใส่หลายๆอันน่ะนะครับคือเวลาใส่มันจะหลุดง่ายอะคือบางครั้งมันต้องคอยจับแล้วก็ประคองอะนะฮะก็อาจจะมีกระเด็นบ้างนะครับโอเคเนี่ยฮะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเคยประกอบแซกสองมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วมั้งนะฮะแซกสองของ RG นะครับโอเคอ่านี่ครับอาวุธนะครับอาวุธก็จะมีปืนกลบาซูก้าสองแบบเลยเหรอเออเฮ้ยเท่ดีนะแล้วก็ขวานนะฮะ โอเค ปกติแล้วบาซูก้าของแซกก็จะมีแบบเดียวเนอะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวโทนสีหุ่นเนี่ยก็จะออกเป็นสีน้ำเงินดำๆนะฮะ ตรงหน้าอกตรงเกาะก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ตรง body โซนด้านในอย่างเช่นหัวเข่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะฮะ ถัดมาเรามาดูแผง runner กันบ้างนะครับ เริ่มที่แผง A นะฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มไปโทนดำไปเลยนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันโดนแสงครับ มันก็เลยดูแบบเป็นสีน้ำเงินสว่างนิดนึงนะฮะ แล้วก็ part clear ใสตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดที่เบ้าตาของตัวหุ่นนะครับ ส่วนสีน้ำเงินดำตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงของหน้าอกกระโปรงต่างๆนะฮะ แล้วก็แผงนี้นะครับ มันตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ ปี สองพันสิบ ก็คือเริ่มของ RG นั่นเองนะฮะ ก็อู้จะว่าไปก็ไวเนอะสิบ สิบ สิบสาม ปีแล้วอะ RG อะนะครับ แล้วก็ถัดมาแผง B นะครับ Advancer Joint นะครับ ก็จะเป็นจุดขยับของงาน RG ทั่วๆไปนะฮะ ต่อมาแผง D ครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีเทาดำก็คือพวกโครงในของตัวหุ่นนะครับ อันนี้ก็จะมาจากตัว Z นะครับของปี สองพันสิบ เช่นเดียวกันนะฮะ ถัดมาแผง E ครับก็จะเป็นโทนสีเทาแบบสว่างนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นพวกโครงในของตัวหุ่นเช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเทียบกับสีของแผง D ก็จะเป็นคนละเฉดสีกันเลย แล้วก็ถัดมาแผง ไอ หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มเหมือนกับแผง A นะฮะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะมีชิ้นส่วนก็คือส่วนหัวของตัวหุ่นแซกนะครับ ก็จะมีสองแบบให้เราเลือกนะครับ ก็คือแบบติดเขาเนี่ย อันนี้คือจะมีช่องให้เราเสียบเขาได้ เขาก็จะมีสองแบบครับ แบบแหลมธรรมดากับแหลมที่แบบแหลมขึ้นไปอีก อันนี้น่าจะเป็นของท่านชานะครับ แล้วก็หมวกอีกแบบหนึ่งก็คือแบบไม่ติดเขาก็คืออันนี้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะใช้ได้ ต่อมา เอฟ สอง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีเทาดำนะครับ ก็ขอเรียกว่าลูกปัดกันแล้วกันนะที่เอาไปใส่ตรงท่อพลังงานของหุ่นแซกนะฮะ ถัดมาครับแผง H นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวก part อาวุธต่างๆนะครับ ก็จะมีบาซูก้า ขวาน แล้วก็ปืนกล ถัดมาแผง ไอ หนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น multicolor นะครับ ก็จะมีสีขาว สีม่วง สีม่วง อันนี้ก็พอดีมันโดนแสงมันออกจะเป็นโทนชมพูนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วจะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีเทานะฮะ อันนี้จะเป็นแผงใหม่เลยนะครับ มันจะบอกว่าเป็น แซด ศูนย์ หก อาร์ นะครับ ผลิตในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานใหม่แล้วนะฮะ แล้วก็ถัดมาแผง ไอ สอง นะครับ อันนี้ก็จะเอามาคู่กับ ไอ หนึ่ง เมื่อกี้นี้ ถัดมาแผง J ครับ ก็ยังเป็นของ แซด ศูนย์หก อาร์ อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มนะครับ เหมือนกับแผง A นะสีเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ part เสริมอะเหมือนพวกแซก custom ของตัว S Pilot นะฮะ แล้วก็จะมีนักบินอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะไอ้พวกสามดาวดำอะนะครับ แล้วก็ต่อมาแผง เค หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแซก ศูนย์หก อาร์ เช่นเดียวกันจะเป็นสีขาว ชิ้นถัดมาแผง L นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น backpack หรือกระเป๋าหลังของมันนะ อันนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับพวกกระเป๋าหลังของแซกสองทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโทนสี เทาดำนะครับ ต่อมาแผง M ครับก็จะเป็นโทนสีเทาแบบสว่างนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนโครงในของตัวหุ่นต่างๆนะฮะ แล้วก็แผงสุดท้ายครับแผง N นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบาซูก้าอีกประเภทหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีสปริงอีกสองเส้นนะฮะที่เอาไว้ติดตรงขาของแซกนะครับ แล้วก็สติกเกอร์แบบกาวนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ หกสิบห้า เบอร์ ส่วนที่เป็นฟอยล์นะครับมีประมาณ สิบสี่ เบอร์ เราก็ดูแผง runner ครบไปหมดแล้วนะครับ มีอยู่ประมาณ สิบสี่ แผงด้วยกันนะฮะ ตัวนี้ก็ตั้งใจว่าประกอบดิบอย่างเดียวแน่นอนนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะประกอบสเกล เอช จี ก่อนนะฮะ แต่คิดไปคิดมาครับ เฮ้ย ถ้าเราประกอบ เอช จี เดี๋ยวแม่งต้องมีอารมณ์แบบอยากทำสี <laughs> นะฮะ ก็เลยยังก่อน เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่สะดวกเรื่องของการทำสีครับ ก็เลยหยิบ RG เรียวเกตมาเนี่ยแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองกลับมาดูกันอีกทีนึงนะฮะ ว่าประกอบดิบโทนสีเดิมของมันคือสีขาว สีดำ สีม่วง สีน้ำเงินเข้ม ประกอบเป็นหุ่นแล้วเนี่ยมันจะดูจ้าบไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย